สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้านี้วันที่ 17 มิถุนายน 2564 นะครับ เมื่อคืนนี้ลมแรงมากนะครับ แรงสุดๆทำให้ ต้นลีลาวดี ทับทิมสยามนะครับ ลีลาวดีแดงทับทิมสยามเนี่ยล้มเลยนะครับ นี่ครับ ดอกสวยงามนะครับ สีแดงสดนะครับ แดงทับทิมสยามนะครับ ตอนนี้ต้นก็ล้มลงแล้วนะครับ ผมว่าต้องหาไม้มาค้ำไว้นะครับ เพราะว่า เป็นต้นที่เราตัดเอากิ่งนะครับ มาเพาะชำ เนี่ยผมตัดกิ่งมาเพาะชำตอนแรกกิ่งเล็ก ๆ นิดเดียวนะครับ ตอนนี้มันก็ โตนะครับ ต้นโต ดูนะครับ ก็ปลูกไว้อยู่ข้างต้น ฝรั่งนะครับ นี่ครับ ข้างต้นฝรั่ง คือตอนแรกก็ปลูกไว้เพื่อให้มันโตนะครับ ว่าจะขุด เป็นไม้ล้อมเอาไปขยายปลูกที่อื่นนะครับ ตอนนี้มันก็โตแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะต้องตอนนะครับ ตอนเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป นี่นะครับ เป็นต้นที่สวยงามอย่างที่เห็น ตอนนี้มันก็ได้ล้มแล้ว เพราะว่าพายุเมื่อคืนเนี่ยลมแรงมากแล้วก็ฝนตกหนักมากนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ